สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับหนาขึ้นรำแท้ มาเสียงก่อน <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปงานนะครับวันนี้เข้าไป งานเร็วเนื่องจากว่าเข้าพักอยู่ไกลนะครับ เมื่อคืนพักอยู่ที่บ้านนางเอกปลายสุภาวดีนะครับ ตอนนี้ก็เลยออกมาเร็ว ตอนนี้เข้าไปงาน ตอนนี้กำลังบ่าย 3เลยพี่น้อง
4 โมง
เอาบ่าย 3
อ๋อ
เออกำลัง4 โมงนะครับ <laughs> วันนี้เรา เดินทางเร็วนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเดินทางไกลว่าไปว่าไปเลี้ยว เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 82 กิโล พี่น้อง รถ80บติด แล้วเราก็จะไปถึงงานเวลา กำหนดพอดีนะครับวันนี้มีเพื่อนร่วมทางนะครับ เป็นลาน้อยกาฬสินธุ์แล้วก็นางเอกปลายสุภาวดีนะครับเอียงก่อน พี่น้อง พี่น้องอยากกินแกงเห็ด
เฮ็ดเผิงมันกินแล้วมันกรอบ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 มัน
มัน
มันแบบมันเด้งเด้งอ่ะเห็ดเผิงนะ
เห็ดเพิ่ง
เออแกงเห็ดเผิง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อยากกินมากเลยไม่ได้กินนานแล้ว แล้วก็แกงเห็ดที่แบบว่า เห็ดหลายๆอันนะร่วมๆกันนั้นเขาเรียกว่าแกงเอียง
บลู
ก็สิแกงเห็ดแกงเปิดเหรอ
กะทิแกงเห็ด อ๋อแกงเปิด
เออ
แต่ว่านี่ถ้าเป็นแกงเปิดที่บ้านนี่จะคือใส่หน่อไม้นะ
เออใส่พวกหน่อไม้ใส่เห็ดใส่อันฟักทอง
ใส่ผักใส่ผักทองเออนั่นแหละ
เออใช่อยากกินอันนั้นอ่ะ
ใส่สัมมาปี
ใช่อยากกินมากเลย
ที่บ้านจะเรียกว่าสัมมาปีคือใส่ไปทุกถั่วที่ถั่วเดน <laughs> มีอะไรก็คือใส่นะครับพี่น้องก็อยากกินอยู่แต่ว่าอยากกินที่สุดเลยก็คือแกงเห็ดปวกกับอันเห็ดเพาะ ที่สีเสียบ
เห็ด เห็ดเพาะอันน้อยๆนั่นบอก
อันนี้มันเป็นวงกลมไหม
เออที่ อันว่ากลมน่ะเออที่มันแตกปอนในปาก
ที่มันแตกเปาะเปาะอ่ะเออ ละลายในปากเหมือนทุเรียนพี่นิดน่ะ
ค่ะ
รู้จักไหม
โลละ3,000แล้วเหรอ
โลละ3,000โลละ8,000 12,000
โอ้ กินแล้วก็ขี้ออกเหมือนเดิม
<laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันนะ พี่น้องมันอาจจะแบบว่าอยู่ที่แบบว่า
นี่คิดว่ามันไม่ต่างกันเยอะหรอก
มันไม่ต่างหรอกมันอยู่ที่แบบว่าเหมือน เขาเจ้าพูดแล้วเขาเจ้าก็แบบว่า
แบรนด์
คำพูด โฆษณาอย่างไปกันสิไหม
เออ
มันเคยให้รสชาติโอเคละมุนไปแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวชิมอยู่ร้าน
เออ
อร่อยมากเออก็คือได้ชิมแล้วถ้าจะไม่ซื้อมันก็ยังไงอยู่
ใช่ ไม่มันเริ่มเป็นแบบเขาพูดเขารีวิวกันติดปากด้วยไง
ใช่มันเป็นแบบว่าติดปากแล้วมันก็เป็นแบรนด์ด้วยอย่างเงี้ย่
ใช
เป็นสี่ละ
มันไม่ต่างกันเยอะหรอกทุเรียนก็คือทุเรียนนั่นแหละ
เนาะเรื่องก็คือทุเรียนนั่นแหละ
กินแล้วจะเป็นมังคุดก็ไม่ได้หรอกจริงๆ
จริงแต่ว่าทุเรียนพี่นิดเนี่ยก็คือแบบปลูกในที่สูงนะแบบว่าลมผ่านนะทุเรียนพี่นิดน่ะใช
โลละ 3,000 น่ะ อ๋อเอ่อก็นั่นแหละ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยลุงอรุณหรือเปล่า
โอ้เลิก
เลิศ
เออทุเรียนอะไรกินแล้วเป็นมังคุดเป็นเงาะดอกนะ
แมนมันกับแมนนั่นล่ะการกินแล้วมันสิกลายเป็นบอกเงาะกับบ่แมนมันก็คือเป็นบอกทุเรียนคือเก่า
ถ้าอาจจะแซ่บกว่ากันนิดนึง
แน่นอน พี่น้องมื้อแรกไปพอกันอยู่ที่ข้างไทยประกันชีวิตบ่ บางพีนะครับ
ใช่
สนามไทยประกันชีวิต บางพีสมุทรปราการบ่
ตรง มันน่าจะอยู่ตรงข้ามตลาดบางเสาธงหรือเปล่า
หรอ
ใช่
ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆในระหว่างเดินทางกันนะครับ
ครับ
ผลงานเพลง
เอิ้นน้องใส่
เอิ้นน้องใส่ทางด่วน
จะท้อจังหาน้องน้ำ
เกือบขีบเก่าๆเราก็จะฟังเพลงอื่นไม่ได้แล้วต้องฟังเพลงของเรานี่แหละมันค่อยไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ สาวแหล่มีลิขสิทธิ์บ่
บ่
จริงเหรอ
ไม่นะเป็นเพลงเรา
หลายๆคนถามหามาก เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังก่อนสักนิดนึง
เอาส่วนทางด่วนเช่าโลนึงตัวนี้ไม่ให้ออกเร็วแต่ว่า โตลินเหรอ
ใช่ อันนี้ของ
โอ้ยอ้วนดูรถคันนั้นสิ โคตรเฟี้ยวเลยดูสิลัมโบกินี่
โอ้ยมันเท่ากับล้อรถบัสเลยแล้วนะ
เออ
พี่แต่ดิเมฟครับแถมพูดพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิหันให้เบิ่งให้มันหอดไก่มันก่อน
หุ่นไปหุ่นเหรอ
พูนคือสิบ่ท่านดอก
คันละ 30 ล้านกว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลัมโบกินี่
Lamborghini นี่ขั้นซ้ำนี่สูงซ้ำล้อรถบัสนี่ว่าหันสูงซ้ำล้อรถทัวร์นี่
ครึ่งของครึ่งรถพี่ละ
เอ๊ะแมน แล้วมันจะขับยังไงวะขับอย่างนี้เหรอ
ใช่มันแน่นแต่ข้างในเนี่ยมันก็จะต่ำลงไปยังไง
เออ มันก็จะได้แหนบ หมูบขับ เอ้า โอ๊ยมือเลยไปกดถืออีหยังบุล่ะ แล้วก็วันนี้ นี่พอดีเลยคือพอดีเลย ตอนแรกไม่รู้จะอ่านภาพพี่น้องว่าอีหยังดี นี่ คือพอดีเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงอะไรเอ่ย พี่น้องเห็นไหมเนี่ย เวลคัมนะครับ นี่คือพอดีเลยเห็นบอ พี่น้องเห็นภาพนี้พี่น้องตาจะรู้แล้วว่ามันคืออีหยัง อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว โอ้ยเกือบบ่ได้เว้าประเด็นนี้แล้วเกือบมันลืมแล้ว ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าถ่ายคลิปสิเว้าอีหยังดี ก็พอดี คิดพ้อ อันนี้ไม่ใช่สาวแร่นะครับ อันนี้เป็นสาวเว่อร์บ้านแพงนะครับ อันนี้ไม่ใช่สาวแหล่บ้านนานะ ทุกคน อันนี้เป็นสาวเว่อร์บ้านแพง พบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ อันนี้บ่ฮู้ว่าลาวสิมาบ่ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดไปฮอดงานแล้วน่ะ สินำหาลาวให้ ถ้าเห็นโตลาวนะครับ แต่อาจจะมีคนเห็นลาวแล้วล่ะ อาจสิถ่ายไปแล้ว อันนี้ก็บ่รู้ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ถึงงาน ก็ยังไม่รู้ว่าแกมาถึงหรือยังนะครับ แต่ว่านี่พ้อในโพสต์นี่ ข้อยมีรถเทื่อสิฮอดบางพลี โอ้ย จอดหากแน่โซเฟอร์ เป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ทุกคนถามถึงเลยสำหรับยายเว่อร์เพชรบ้านแพง ไม่ใช่แค่สมาชิกภายนอกที่อยากรู้ หรือว่า FC แฟนคลับอยากรู้ ในวงก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ คืออย่างส่วนตัวเองก็ฮู้เหมือนกันว่าลาวสิมาตอนใด สิมามื้อใด ลาวไปอีหยัง รู้แต่ว่าแกลาไปธุระที่บ้านเฉยๆ นะครับ นั่นแหละ นี่เนาะ กะถ้าเบิ่งกัน ถ้าพี่น้องอยากฮู้อยากลุ้นมากกว่าหั้นว่าสิมาอีหลีบ่ ก็คืออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ รีบเข้ากลุ่มนะ ไปพ้อกันแน่นอนนะครับ ก็คือถ้าลาวมาลาวก็ต้องขึ้นเวทีแน่นอนมื้อแลงนี้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องไปติดตามเด้อว่าลาวสิมาหรือบ่มา หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็รีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ ฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่ม จักมื้อก่อ
สองสาม
12 วันบ่ 12 วัน เหมา 800 หรือเจ้า 700
700 บาทครับ
เหมา 700 บาทนะครับ หรือว่าจะซื้อ 3 วัน 180 บาทก็ได้ แต่ว่าพี่น้องซื้อเหมาไปเลย คุ้มกว่านะครับ เป็นรอบกลุ่มปิดในการออนทัวร์ กทม. นะครับ แล้วกะสิมีศิลปินมากมายเลย ศิลปินมากหน้าหลายตานะครับ สิให้พี่น้องได้พบ บ่ซ้ำบ่จำเจแน่นอน ผลัดกันไปผลัดกันมาแต่ละมื้อนะครับ บ่ซ้ำ คือจั่งมื้อวานกะจบไปแล้ว นุ่นธิดาพรสายรัก แล้วก็เด่นชัยวงศ์สามารถนะครับ ตอนมื้อแลงนี้มีผู้ใดบ่ เย็นนี้มีใครไหม
ไม่มี
ไม่มีบ่ นั่นแหละ เย็นนี้ไม่มี แต่ว่า <laughs> เย็นนี้อาจจะมี นี่นะครับ น้องเวอร์ เย็นนี้อาจจะมีรับเชิญน้องเวอร์ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋ว มันมีอะไรให้ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นทุกไลฟ์ทุกอะไรแน่นอน มีซุมื้อทุกไลฟ์ พี่น้องอย่าลืมผ่านกดเข้าไปนะครับ ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ แล้วก็เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจนำนะครับ ก็เพจชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย เอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ เพราะว่าจะบอกเลยว่ากดติดตามเพจน่ะ ก็มีข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าบางคลิปที่เราไม่สามารถลงใน YouTube ได้ที่เป็นเนื้อหาลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะไปลงในเพจ พี่น้องก็สิได้เบิ่ง เพราะว่า เราจำเป็นต้องหลบลิขสิทธิ์ในช่อง YouTube เพราะมันลงไม่ได้ แต่ว่าในเพจ Facebook มันไม่ได้ปิดกั้น มันลงได้นะครับ ก็สิไปลงให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ข้อที่ดีเลยก็คือติดตามทาง YouTube แล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจนะครับ มันจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ อย่างแน่นอน แล้วก็เพลงใหม่ๆ ผลงานเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ที่ลง YouTube ไม่ได้ ไปลงที่เพจได้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อ เอกอภิวัฒน์ ลำเพลิน Official ทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันไทยประกันบางพลีนะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ